รับอะไรดีคะ
ขอกาแฟเข้มๆหวานน้อยย้ำหวานน้อยที่หนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
ส่วนผมขอชาชักครับ
ฟังนี่เลย ร้าน MARU SHOP
ขาย Robux ระบบ ID Pass เรท 4.5 ถึง 9 กดผลและ game pass map Blox Fruits กดเพชร All Star และยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกด้วยนะ ไปลงไปดูที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลย ถ้าใครกำลังตามหาร้านเติม Robux แบบคุ้มๆ ขอแนะนำร้านสยามอาช็อปร้านเติม Robux แบบกลุ่มเรท 5 แบบ ID Pass เรทสูงสุด 7.5 เปิดบริการ 24 ชั่วโมง เข้าไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้พระเจ้าโปรดประทาน Robux ให้ฉันที
เฮ้
โอ้นั่นมันคนโรคจิตจากท้องฟ้า
<laughs> อยากได้ Robux งั้นสินะ ขอแนะนำร้าน God Robux รับกดผลและ game pass map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Mania อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลย อ้ว ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker ในวิดีโอเกม Build a Boat for Treasure นั่นเองในวันนี้พี่กับน้องมิน
สวัสดีครับ
เสียงสุดยอดมากทำไมกล้วยตาแดง
เฝอขยี้ตา
<laughs> โอเควันนี้ดูจากชุดของน้องมินแล้วพวกเราคงจะเดาออกใช่ไหมว่าน้องมินจะมาในธีมของอะไรเอ่ย
ดักกันบอล
ก็บ้าแล้ว
Star Wars
โอ้พี่ละปวดหัวเลย
นารูโตะครับนารูโตะ
<laughs> แม้กระทั่งน้องมินเองยังขนาดนี้ เรามาจากถ้ำก่อนนะแล้วลองคิดใหม่ให้ดีๆสุดยอดมาโหลดบิวเลยโหลดเลยน้องมิน
วันพีซครับ ครับ
วันพีซโอ้โหพี่เห็นทัตเตอร์ <laughs> มันต้องแรงสุดๆ
เดี๋ยวผมไปเอาเรือลงมาก่อนครับอย่าอยู่ใต้ท้องเรือนะครับ
โอ้ได้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
ว้าวเรือมีล้อด้วยเท่เลย
อันนี้ บันได
เดี๋ยวนะบันไดเป็นกลไกเหรอพี่เห็นบันไดมันผุดออกมา
ใช่ครับมันเข้ามาก็ได้ออกก็ได้
เฮ้ยเจ๋งเก็บบันไดได้ด้วย <laughs> โอเค
<laughs> โอ้ย
น่ารักอ่ะเก็บบันไดได้ด้วยอ่ะพี่เพิ่งเห็นแบบกลไกใช้ได้ดีนะเก็บบันได
บันไดไม่โผล่แล้วครับ
ใช่ไหมมันเป็นกลไกที่แบบไม่ซับซ้อนมากแต่มันเจ๋งดีนะพี่ว่าโอเคนี่คือเรืออะไรเอ่ย
เรือ Thousand Sunny
Thousand Sunny นั่นเองโดยเรือลำนี้ด้านหน้าเรือก็จะมีสิงโตใช่ไหม
สิงโต
ทำไมสิงโตหน้าตามันคุ้นๆมันน่ารัก
นี่ทำตามไม่เป็นครับ
ทำไมสิงโตมันปูเนี้ยวยังเลย <laughs> ไม่กล้วย <laughs> อย่าไปบังหน้าสิงโตเขาจะเอากล้วยแปะหน้าเรือล่ะ ดูดีนะน่ารักน่ารัก
แบบมันจะทำหน้าที่คุ้มครองและปกป้อง
อันนี้พี่จะคิดไปเองนะว่าเราไม่ได้ขี้เกียจสร้างหน้ามัน <laughs> เนี่ยแม่ย่านางให้เขานั่งไปอย่างนั้นทั้งคลิปนะไม่ต้องลงด้วย
จะพูดอะไรดูดีอ่ะนี่รอกัปตันเลย
ลองกับตัน
โอ้โห
เขาหลุดจากตำแหน่งแล้วเขาพลาดแล้วโอเคเราอยากให้พี่ดูอะไรก่อนเราพาพี่ไปดูเลย
เออ
อันนี้ชั้นหนึ่ง <laughs> โอ้ยโอ้ย
ชั้นหนึ่งนะ
อันนี้เป็นอควาเรียมครับที่พวกลูฟี่เขาจับปลามาไว้ในนี้ครับให้มันสดแล้วค่อยกินครับ
โอ้ยในเรื่องก็ประมาณนี้เลยเหรอจับปลาใส่
กับ
เดี๋ยวฉันเข้าไป
ไว้ในนี้
ใช่
กัปตันนึกว่าซากิทำอาหารมาเลย
เดี๋ยวฉันเข้าไปเป็นปลาเอง สมจริงสุด
โอ้แล้วอันนี้คือเรากินปลาหมดแล้วใช่ไหมพี่หาปลาไม่เจอเลย ไม่มันมีกล้วยอยู่แทน
ใช่ครับผมกินไปหมดแล้ว
คือเขาจับกล้วยมากินว่างั้น
ใช่ครับแล้วก็แช่ให้กล้วยสดก่อนแล้วค่อยกิน
ๆสุดยอด
เอ๊ะเดี๋ยวนะพี่เพิ่งเห็นว่าเราเอาเก้าอี้ซ่อนไว้ในโซฟาด้วย
ใช่ครับ
เอ๊ะละเอียดดีนั่งได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะพี่อยากให้ไม่รู้ตัวพี่สูงเกินไปหรือเปล่าพี่อยากให้เพดานสูงกว่าเดิมอีกเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเป็นตัวเล็กอาจจะกำลังพอดีก็ได้พอเป็นตัวเล็กแล้วมันก็เกือบจะพอดีแต่พี่ก็สิงเข้าไปในโซฟาแล้วงั้นนะโอเคถ้าออกมาตรงนี้โอ้ทำทางเชื่อมด้วย
อันนี้เป็นชั้นสองครับมีห้องครัวอยู่ตรงนี้
ชั้นสองมีห้องครัว
มีเค้กให้
อุ้ยเค้กอร่อยเหาะ
โอ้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 
มีตู้เย็น
เออเออ
โอ้มีคนไปนั่งเก้าอี้
ทำไมเหมือนเรือมันโคลงเคลง
โอ้โอ้ติดอยู่ใต้ท้องเรือแล้วครับ
พี่ชมเราอย่างหนึ่งเราใช้สีได้น่ารักดี
ครับ
สีมันดูนุ่มนิ่ม
ขอบคุณครับ
น่ารักห้องครัวของจริงมันมีประตูเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ครับเห็นเขาเพิ่มประตูมาเยอะมากเลย
ในเรื่องมันเหมือนจะมีห้องกั้นท่านตา
อ๋อเป็นห้องกั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
มันจะมีสองห้องรวมกันแล้วจะมีเหมือน
ใช่ ห้องห้องห้องกิน
เป็นเคาน์เตอร์กั้นไว้
พี่เดว
ห้องด้านใต้มันควรจะเป็นห้องสมุดครับแต่ว่าแล้วห้องด้านบนค่อยเป็นห้องน้ำแต่พื้นที่ไม่พอครับ
ไม่มี เข้ามา
เดวพี่เดวมาเนี่ยมาเนี่ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยทำเป็นห้องน้ำอย่างเดียวไปเลยไม่มีห้องสมุด
เดี๋ยวจะบอกเห็นในห้องด้านบนปะไอห้องด้านบนอ่ะบนเสาเรือ
อันนั้นเป็นห้องโซโลคุณโซโลเชิญขึ้นไปฝึกดาบด้านบนครับ
บนเสาเรือ
ไปเลยพี่โลไปไหนก็ไปชู
คือเป็นห้องส่วนตัวของโซโลเลยเหรอตามในเรื่องก็เป็นห้องงั้นใช่ไหม
ไปเลยไปเลย ยี่
เป็นห้องฝึกดาบโซโลครับ
เอาไว้ฝึก
ห้องฝึกดาบเจ้าอ่ะกลายเป็นที่นั่งไปแล้วนะเอาไว้นั่งดูหนัง
<laughs>
แต่พี่ว่าดีละเวลาออกเรือเราได้กดดูผ่านกล้องตรงกลาง โดยรวมพี่ว่าดีนะ
แล้วก็ด้านหน้ามีปืนใหญ่ด้วยครับแต่มันไม่ได้ออกมาจากปากเหมือนในเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมกดให้ดูครับ
ได้เลยลองกดดูสิ
มันจะออกมาตรงท้องดำๆของมัน
<laughs> อ่ะโอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
วิญญาณน่ารักมากเลย
ปกติปืนใหญ่มันจะออกมาจากปากน้องสิงโตใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
มันอาจจะได้นะถ้าสมมติว่าเราเอาปืนใหญ่แปะไว้ นี่ไงท่านี้ก็มีปืนใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วย่อเหมือนน้องกำลังพ่นท่อเลย
คนรอ
<laughs>
ตัวลง
หล่นไปไหมครับรู้สึกเรือจะติดบั๊กไปแล้ว
เป็นเปรต
โดยรวมพี่ว่าดีนะสีครึ่งครึ่งหลังเรือใช้ได้เลยแต่พี่ว่าสีประมาณครึ่งหน้าเรือกับท้องเรือถ้าเกิดว่าสามารถปรับให้มันเป็นการ์ตูนให้เข้ากันได้นิดนึงก็จะดีขึ้นเพราะว่าเหมือนสีตอนนี้สีเหมือนกำลังใช้สองโทนแต่โดยรวมนะพี่เห็นว่าเรา ไม่ได้ใช้พวกตลับเมตรมากเท่าไหร่เพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ถนัดไมโครบล็อกใช่ไหมแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำตลับเมตรอะเท่านี้ถือว่าดีเลยนะ
ใช่ ครับสำหรับเมสส่วนมากก็ใช้
ต้องรู้ไว้ใช่ไหมที่เห็นอยู่
ให้พื้นมันเล็กลงเพื่อประหยัดบล็อกครับ
ก็คืออย่างมากก็คือย่อครึ่งหนึ่งอะเนาะแต่ว่าไม่ถึงกับแบบว่าเล็กกระจิ้ว
ใช่
0.2
ใช่ครับ
เท่านี้ก็คือโอเคแล้วแหละเพราะว่าสเกลมันก็ลำใหญ่ใช้ได้อีกอย่างหนึ่งพี่ว่าอย่างน้อยอะ เหมือนเราพยายามทำให้มันดูไม่เหลี่ยมถึงแม้เราจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆประกอบกันหลายๆอันก็เถอะถือว่าทำออกมาได้ดีเลย
ขอบคุณครับ
เย้ดีมากดีมากเราทำดีแล้วจริงๆพี่จะบอกคนดูทุกคนถ้าเกิดเรามีเวลาว่างๆอ่ะเราลองไปดูแบบพวกคลิปการใช้สีการสร้างรายละเอียดพี่เพิ่มแต่จริงๆอันนี้คือรายละเอียดคือผ่านเลยนะแต่ว่าถ้าเราใช้สีเพิ่มเข้าไปได้มันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นนะเนาะเช่นถ้าเป็นไม้จริงๆมันสามารถใช้สีที่ใกล้เคียงกันเพิ่มรายละเอียดไม้ได้รู้สึกตอนนั้นพี่ทำเป็นพื้นไม้มั้งมันก็จะเพิ่มรายละเอียดได้อีกบิวเราก็จะมีความอลังการขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่นี้ก็ยังโอเคถึงมีการใช้บล็อกสำเร็จรูปแต่ก็พอลงบิวมันก็สวยมันก็โอเคเลยแหละฉะนั้นไม่เป็นไรเรื่องการใช้บล็อกส่วนตัวเนาะกลไกบันไดถือว่าเยี่ยมมาก <laughs> โอเคมาเรามาโชว์ระบบที่เราอยากโชว์กันเลยดีกว่า
หาที่จับเอาไว้ดี
โอ้ ไม่ใช่ห้องโรยว่ะ
อย่าเพิ่งไปนะ
ที่จับเดี๋ยวพี่หาเก้าอี้นั่งก่อน
ห้องครัว
เฮ้ยห้องฉันอย่าพึ่งใครอย่าแยก
ๆอยู่ห้องน้ำ
เอิร์ธออก
ห้องฉัน
นั่งนะ
ไป
มีห่วงห้องตัวเอง
ออกไป
กดปุ่มเดียวอาจจะทะลุออกนอกแมปได้เลย
น้องใส่ไว้กี่ตัวละเนี่ย
พี่เฟิร์สมาเร็วมาอยู่ในห้องน้ำ
20 กว่าตัว
20กว่าตัวเลยอย่างนั้นเลย
ด้วยกัน มา
เดี๋ยวพี่จะถามน้องมินนิดนึงนะน้องมินใช้เวลาสร้างเท่าไหร่เอ่ย
น่าจะ5-6 ชั่วโมงครับเพราะว่ามันงงตอนดีไซน์อะครับสร้างไปก็ลบไปเพราะรู้สึกมันไม่โอเคมันจะติดตรง ส่วนฐานของมันนะครับที่ผมยัง
เออ
อ๋อ
ดีไซน์ยากโอ้ยคนคอมพิวเตอร์
เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้คอปเตอร์นั่นมันคุ้นๆนะลูก
ก็ฐานมันผมดีไซน์ค่อนข้างยากอะครับก็เลยต้องสร้างไปลบไปแก้ไปบ้างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไอ้ตรงส่วนโค้งของมันนะครับ
นั่นสิเราต้องดูรูปแล้วก็ตีความออกมาเป็นรูปทรงอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครตีความรูปเป็นรูปทรงว่ามันต้องโค้งประมาณไหนสเกลประมาณไหนได้ยิ่งแม่นยำเท่าไหร่มันจะยิ่งสวยขึ้นเท่านั้นอะไรประมาณนั้นแหละเป็นเคล็ดลับ
พร้อมใช่ไหมครับ
ผมจะลุยเรามานานแล้ว
Let's go โอ้โห แต่ก็ถือว่าเร็วระดับหนึ่งไม่ได้เร็วระดับหนึ่งแหละแป๊บเดียวเกินเส้นชัยเลย
เออ
เฮ้ยพี่เห็นใต้ท้องเรือมันมีล้อด้วยสุดยอด
<laughs>
กลไกข้างในช่างสุดยอดมาก โอ้
จับได้ไหมฮะ
เร็ว
เฮ้ยสติเราดีมากสติเราดีมากการที่เรามีสติตลอดเวลาสามารถแก้ปัญหาได้แล้วทุกคนก็จะไม่ตาย
เร็ว
อ้าวแก๊สหมดแล้วครับ
หรือเปล่า
อ้าว
พี่ แก๊สหมดแล้ว
<laughs> น้องมินพี่อุตส่าห์พูดให้มาดูหล่อเท่แล้วน้องก็เอาความเท่ไปเททิ้งหมดเลย
ข้างหน้ามันเป็นหัวสิงโตไอ้ข้างล่างเนี่ยไม่ใช่ล้อมันคือขาสิงโต
ขาสิงโตเหรออ๋อแต่ถ้าเกิดมองจากข้างล่างนะก็จะเห็นระบบแล้วก็มี
ค่ะ
ล้อคุกกี้เนาะ
กลไก กลไกบันไดด้วยครับ
น่ารักกันเรือมีล้อคือถ้าขึ้นบกนี่วิ่งต่อได้เลยเนี่ยแล้วก็กลไกบันไดเราลองกดใช้กลไกบันไดพี่ดูหน่อยขึ้นได้สองด้านเลย
<laughs> นี่ครับ
อ๋อเป็นพิทอนดันออกมาแล้วกดกลับเข้าไป เห็นไหม
ลองกับตันอย่าขับ
พี่ไม่ไว้ใจอย่างรุนแรงเลย
ไว้ใจ
คุณได้ใส่ของเล่นอะไรอย่างจริงๆเอาไว้
จบแล้วพี่ลงก่อนเลยได้ไหม
โอ้ไม่ ไม่ทำงาน
พี่นึกว่าพี่จะสิ้นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ไว้ใจโซโลดิ
โอ้โหเสียงมันแน่นมากเลยในการ์ตูนจริงๆมันบินขึ้นฟ้าได้
อุ้ย ใช่
ได้
ใช่ครับ
อ่ะกด
พลังงานหมด
เลยเร็วเลยเร็วเอาหมดแล้วเหรอ
เอาเลย
พี่รู้สึกถึงลางไม่อีกแล้วตี ก็ไปเร็ว มันน่ามีเติมให้พี่จำได้
ลอยไปแล้วครับ
ว่ามันมีเติมให้นิดนึงหมดแล้วเหรอ ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้นี่ไงมาแล้วนี่ไงมาแล้วมา
ผมเพิ่งกดไปแล้ว
เฮ้ยยังกู้สถานการณ์ได้อยู่
ไปแล้ว โอ้
เอาไปแล้วไปเอา
เรียบร้อย
ไปทั้งเรือเลย
เรียบร้อย
น้องมีเนี่ยต้องไอ้พ่นเป็นครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งแรกเลขหนึ่งครึ่งสองเลขสองก็ได้อะไรเงี้ยมันจะได้ไปถึงอยู่
โซโลแอนไลน์ตายยกลำ
ก็ซิล่าแข่งกันเปล่า
ใส่คันโยกสุดน่ารักเอาไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะ
ให้ผมเพิ่มไปด้วยไหมครับ
พี่ว่าเท่านี้มันก็เยอะพอแล้วนะเดี๋ยวตายยกลำ
โอ้โอ้โอ้
อ่ะ let's go
โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้พุ
โอ้ย
อยู่ดีเรือมันก็ดึงกลับเอง
ทขับยังไงให้มัน reverse
ไม่นะตาไม่ใช่พูดจริงๆนะ
อันนี้คือล้อหมุนแล้วใช่ไหมหมุนแล้วจริงๆเนี่ย
หมุนแล้วหมุนแล้วไม่ใช่ไอพ่นไอพ่นพุ่งพุ่งเลย
<laughs>
พี่พุทธกด B ตัว B ค้างเอาปืนใหญ่ออกมาแล้วยิงก็อดซิลล่าได้เลยครับ
เอ้ยจริงดิ
แต่ว่า
โอ้ย
โอ้มันไม่ใช่ตัวบีอย่างนั้น ชีวิตเราได้จบไปแล้ว
อ่า
กลับเข้ารางก่อน
อืมอืมอืม
กลับมาแล้ว ในตัวบีในตัวบี
โอเค
แล้วเราก็วนลูปกลับมาที่เดิมครับ
รีเควียมตัวบีจะมีปืนใหญ่ออกมาด้วยเหรอ
บีค้างนี่มันใช่ปืนใหญ่จริงๆใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยคัดครับคัดอีกอันดิคัดอีกอัน
อ๋อไอตัวบีที่เป็นปืนใหญ่ด้านหน้าไงนี่ไงปืนใหญ่ออกมาแล้วอันกับ
โอ้ทำไมไม่ใช่กดทุกปุ่มมันเป็นไอ้พ่นทุกปุ่มเลยเที่ยงเลย
เป็นไอพ่นทุกปุ่มเลยเหรอแล้วเราเซตไว้กี่ปุ่ม
ไปแล้ว ไม่ไม่รู้ครับปืนใหญ่เซ็ตแค่ตัว
เอา
F
นี่เนี่ย
พี่ฟิว กดไอ้สวิตช์ข้างหน้าพี่ฟรีมันจะช่วยพี่ได้
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้โอ้โอ้อืมอืม
อุ้ยอุ้ย
พุทธ
อย่าไปกดปุ่มของปีศาจ
พี่พยายามกดให้มันกลับไปอยู่
โอ้ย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 
พี่พยายาม
พยายามปุ่มมันอยู่
ไม่มันกลายเป็นโยกเพิ่มอีกอันหนึ่ง
โอ้โห
โอเคสำเร็จแล้วปุ่มของปีศาจ โอ้
ดู
พี่ว่าเรือ
เราเอาใบเรือกิ้งไปเลย
ดู
เวลาเราเล่นแล่นเรือมันไม่น่าไปอย่างนี้นะพี่ว่า
ถ้าเรือไปธรรมดาผมว่าป่านนี้พวกเราตายหมดแน่ๆเลยอะ
ในที่สุด ลงไปแล้วโอ้ไม่ตีลังกาด้วยแฮะ
พวกหนูไปทำงานได้ไหมนะ
โอ้ย
ที่อย่างนี้นั่นเร่งความเร็ว
อืมอืม
หัวทิ่มเลยพี่กวน
พูดบอกแล้วมากับพูดรอดเสมอ
เวลาเราเอาบิวใครมารีวิวนะ <laughs> บิวคนนั้นพินาศทุกรอบเลย และนี่ก็เป็นเรือ Thousand Sunny ของน้องมินนั่นเองน้องมินชอบวันพีซมากๆเลยใช่ไหมเราเลยสร้างเรือนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
สำหรับเรือนี้พี่ว่าต่อให้มันเป็นเหมือนกับเป็นบล็อกแต่ก็มีการใช้ตลับเมตรนิดนึงแต่ไม่ละเอียดถึงขั้นไมโครบล็อกนะก็ยังถือว่าเป็นบิลที่ดูโอเคสเกลก็ใช้ได้
ครับ
สีก็โอเคโอ้ไปแล้วทีนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub และสามารถเข้ามาคุยกับน้องมินใน Discord ได้ตลอดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบอกไปทักทายผู้ชม
เย่
เว้ยอะไรวี่ผ่านหัว